ครับวันนี้เราจะมาดูโรงงานผลิตน้ำดื่มนะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับของบริษัทเรานะครับ บริษัท TR Drink นะครับ เชิญเข้าไปข้างในครับผม บริเวณซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องแต่งตัวที่จะให้พนักงาน สำหรับเข้าไปแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเอี้ยมนะฮะเปลี่ยน หมวก ใส่รองเท้าบูทแล้วก็ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนที่เข้าห้องบรรจุนะครับ ส่วนบริเวณห้องนี้จะเป็นออฟฟิศกับห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณสถานที่ ห้องแต่งตัวก่อนนะครับ ครับโดยห้องแต่งตัวเนี่ยเราก็ทำเป็นห้องที่มิดชิดนะครับ มีม่าน เหลืองกันแมลงนะครับผมมีป้ายบ่งชี้ว่าเป็นห้องแต่งตัว พอเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีรูป ที่เป็นลักษณะ ว่าคนที่จะเข้ามาปฏิบัติงานนี้แต่งตัวยังไงนะครับ ก็จะต้องสวมหมวกนะครับ ปิดหน้ากากอนามัยนะฮะใส่เอี้ยมใส่ถุงมือแล้วก็ ใส่รองเท้าโอ๊บนะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่แขวน ผ้ากันเปื้อนนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตู้เก็บ เสื้อผ้าเก็บของสำหรับพนักงานที่จะ เอา มาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเพื่อแต่งตัวนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องเก็บพวก ตู้เก็บพวกหมวกนะครับ แล้วก็เอี้ยมต่างๆนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเก็บพวกอุปกรณ์ test คอลิฟอร์มนะฮะเช็ค ปากกาวัด ที ดี เอส นะครับ น้ำยาเช็คหินปูน น้ำยาเช็คคลอรีนต่างๆนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นที่ ปั้มรองเท้าโอ๊ตนะครับ รองเท้าโอ๊ตสำหรับเปลี่ยนแล้วก็ถุงถังขยะ แล้วก็จะเป็นอ่างล้างมือแบบมีเท้าเหยียบนะครับ สบู่เหลว เครื่องเป่าลมแห้งนะครับ กระจก ก่อนเข้านะครับ เมื่อพนักงานแต่งตัวเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องเหยียบถังที่ผสมคลอรีน เพื่อฆ่าเชื้อที่พื้นก่อนนะฮะพื้นรองเท้า แล้วก็ล้างไม้ล้างมือบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าประตูห้องห้องผลิต ในห้องผลิตก็จะมีพาเลทสำหรับวางอุปกรณ์ ในส่วนของพวกขวด ฝาสำหรับที่จะเตรียมบรรจุห้องบรรจุนะครับ โดยเครื่องบรรจุก็จะเป็นเครื่องบรรจุน้ำแก้วนะครับเป็นแบบออโต้ สองหลุมนะครับ ชั่วโมงละพัน แปดร้อยแก้วนะครับ แล้วเครื่องบรรจุอัตโนมัติ น้ำขวดนะครับ เครื่องนี้ทำได้ทุกไซส์สามร้อยห้าสิบ หกร้อย พันห้านะครับ ห้องบรรจุเราก็ทำพื้นเป็นพื้น พี ยู นะฮะ ส่วนผนังรอบรอบ เราก็จะทำเป็นผนังกระจกนะครับ ส่วนข้างบนที่เป็นฝ้าก็เป็นฝ้าที่เป็นฉาบเรียบ แล้วก็ไฟก็มี โคมพลาสติกกันนะครับ เป็น แอล อี ดี บริเวณนี้เป็นเครื่องบรรจุแล้วก็จะนี่เป็นที่ส่งฝานะครับเครื่องส่งฝาของเราปุ๊บก็จะมีชุดล้างฝาด้วย ก่อนที่จะเข้าไปปิดฝานะครับ ส่วนเครื่องบรรจุก็จะมี ล้าง บรรจุและปิดฝาแล้วก็ไหลออกมานะครับ ตามลาย ส่วนนี้เป็นเครื่องยิงวันที่นะครับ แล้วก็เลยไปก็เป็นเครื่อง แพ็คโหลนะครับ พอแพ็คโหลเสร็จก็จะออกมาบริเวณด้านนอกที่เป็นจุดพักน้ำพร้อมจำหน่ายเราต้องมีพาเลทเพื่อที่จะ เตรียมไว้วางนะครับเขาห้ามวางอย.ห้ามวางกับพื้นนะครับส่วนบริเวณนู้นก็คือ จุดที่จะน้ำออกไปนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูรอบนอกนะครับรอบนอกก็จะเป็น บริเวณทางเข้าตรงนี้เอาไว้สำหรับส่งขวดขึ้นมานะครับให้ส่งเวลารถขวดมาส่งเราก็จะให้ส่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ด้านบนที่จะเป็นชั้น ชั้นสองนะครับเอาไว้เก็บขวด ที่จะ พร้อมผลิตนะครับผม ครับบริเวณนี้เป็นถังพักน้ำนะครับ ถังพักนี้ก็จะถังพักน้ำตัวนี้ก็จะเอาน้ำดิบนะฮะมาพักไว้ก่อนนะครับ ห้าพัน ลิตร สามใบนะครับ แล้วก็จะมาที่ระบบกรองน้ำ soft นะครับจะมีปั๊มดึงเข้ามาระบบกรองน้ำ soft ที่เป็นหัว auto นะครับ ถังกรองแรกฝั่งซ้ายจะเป็น anthracite นะครับ ถังที่สองจะเป็นคาร์บอนถังที่สามจะเป็นเรซินนะครับ แอนทราไซต์ก็จะกรองความขุ่นของน้ำที่อยู่ในน้ำนะครับส่วน คาร์บอนก็จะกรองพวกคลอรีนนะฮะ ที่อยู่ในน้ำส่วน ถังที่สามจะเป็นเรซินเรซินก็จะกรองพวก หินปูนนะครับ hardness ออก เราจะได้น้ำที่เป็นน้ำอ่อนนะฮะ หลังจากกรอง soft แล้วมาพักไว้ก่อน ก่อนที่จะมีปั๊มดึงเข้ามาเข้าระบบ อาร์ โอ Reverse Osmosis นะครับ ตัวนี้ที่โรงงานเราติดตั้งไว้นะครับขนาด ห้าหมื่น ลิตรต่อวันนะครับ เมื่อกรองเสร็จแล้วก็จะมาพักกับที่ถังสแตนเลสตรงนี้นะครับสามลิตรสองใบ แล้วก็จะมีโอโซนนะครับ โอโซนก็จะมาฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสะอาดของระบบน้ำนะครับ เราจะมีปั๊มบรรจุนะครับปั๊มบรรจุกรองตะกอนก่อนที่จะเข้าไปห้องบรรจุนะครับ โดย ผ่าน ยู วี ก่อนนะครับ ยู วี ตัวนี้จะเป็น ยู วี ที่ฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้า ห้องบรรจุนะครับ ห้องบรรจุก็อยู่ด้านในนะครับ ครับหากลูกค้าท่านใดสนใจจะติดตั้งโรงงานน้ำดื่มก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ